สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวคอนเทนต์ในเกม Ragnarok Origin Server ไต้หวันว่ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์ม เราจะสามารถเข้าไปฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเป็น VIP VIP ในที่นี้หมายถึงต้องเติม เจ็ดแสน หรือว่าต้องเติม สามร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง โฟร์ เอ็ม Channel ด้วยนะครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในช่วงกิจกรรมวันคริสต์มาสเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆเข้ามามากมายนะครับ มีการอัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นบอสเกิด หกสิบ นาทีนะครับบอสซานต้า สิบ นาทีนะครับผมรวมไปถึงที่ฟาร์มด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ฟาร์มมันก็จะมีไม่กี่ที่ใช่ไหมแต่จริงๆมันก็มีเยอะแหละ ฟาร์มโจ๊กเกอร์ไทม์การเดียนหรือบาโทรี่ได้หมดแหละใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีคอมมานโดก็จะมีที่ฟาร์มนู่นนี่นั่นเข้ามาอีกมากมาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับในการฟาร์มก็จะมีคนจองที่นะครับหรือว่ามีการทับที่ก็มีดราม่ากันไปนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยนะครับก็จะมีระบบ VIP ที่ปรับเข้ามาใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับจะมีสิทธิพิเศษนะครับแค่ แปด อย่าง แล้วก็จะมีข้อที่เก้าเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็คือเราจะสามารถเข้าไปฟาร์ม map ส่วนตัวได้เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อ หนึ่ง วันนะครับผม เราสามารถที่จะฟาร์มข้างนอกก็ได้ หรือว่าถ้าที่มันเต็ม เราก็สามารถไปฟาร์มใน map ได้ โดยนะครับแค่เรากดที่บัตร VIP ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่รูปดาบได้เลยนะครับผมก็จะสามารถเลือกนะครับว่าเราจะไปฟาร์ม map ไหนนะครับผมเราสามารถเลือกได้ยัน map สุดท้ายเลยนะครับนี่ครับเราสามารถเลือกฟาร์มได้ยัน map สุดท้ายเลยนะครับของ patch นั้นๆอ่าหรือว่าเราจะไปฟาร์มโจ๊กเกอร์ในเซิร์ฟ global ที่เราฟาร์มอยู่ก็ได้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับก็จะไปโผล่ใน map นั้นทันทีเลย โดยนะฮะที่ไม่มีใครอยู่ใน map นั้นเลยกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ตัว map เนี่ยจะไม่มีใครอยู่ใน map นี้เลยนะครับ เห็นไหม Nearby Player จะไม่มีใครอยู่เลย ส่วน monster นะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิม และก็จะไม่มีใครมาแย่งเราฟาร์มด้วย ส่วนตัว เอ็กซ์ พี นะครับที่เราตีหรือว่าที่เราได้เนี่ยครับ จะเหมือนกับตอนที่เราฟาร์มด้านนอกเลยนะครับ ขออนุญาตสลับเป็นตัว damage นิดนึงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะลองตีดูนะครับเนี่ยครับตัว เอ็กซ์ พี นะครับก็จะเด้งขึ้นมาปกติเลย แต่อันนี้คือฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในการเข้า map นี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีบัตร VIP ก่อนและจะสามารถเข้าเป็นปาร์ตี้ได้ด้วย แต่ว่าคนในปาร์ตี้จะต้องมีบัตร VIP และเวลาเนี่ยจะเดินต่อไปถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ฟาร์มก็ตามเห็นไหมครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว เมื่อก่อนจะเข้ามาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยน map ก็แค่กดออก แล้วก็ไปกดที่บัตร VIP เลือกรูปดาบนะครับ แล้วก็เลือก map อ่าอันใหม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มการ์ดนะครับผมการเก็บเลเวลได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวก็กดเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองเช็คเป็นเอ่ออ่านี่ครับแบบเหมืองก็มีนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวลองไป ดูตรงโจ๊กเกอร์ละกันเนาะอ่านี่ครับ map โจ๊กเกอร์นะ map Nightmare นะครับกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดแล้วเนี่ยนะครับตัวเกมก็จะพาเรามาที่ map นี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองไปดูจุดที่เอ่อฮอตฮิตนะครับว่าจะยังมี monster เยอะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เวลาฟาร์มทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีใช่ไหมครับผมแล้วกดคูณนะครับคูณสามก็จะใช้เวลาฟาร์มประมาณห้าสิบนาทีแล้วก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมนะครับได้สองร้อยสิบนาทีแล้วกดคูณนะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเนี่ยเหลือๆเลยนี่ครับจุดฟาร์มตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับที่มีโจ๊กเกอร์เยอะๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกที่สามารถมาฟาร์มได้หมดเลยนะครับขอแค่คุณมีบัตร VIP นะครับผมก็ถือว่านี่เป็นอัปเดตที่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้เข้าเซิร์ฟ global ไวๆมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องที่ฟาร์มเรื่องการทับที่กันซะส่วนมากเลยใช่ไหมครับทำให้แบบตีกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับอะไรครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin ใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store App Store นะครับผมแล้วมาเจอกันในเกมนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ